เฮ้ยหนูซื้อปืนได้แล้วหนูซื้อปืนได้แล้วพี่เล็ก
เอาเลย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 ปืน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  เฮ้ยตกเขาตกมาเองอีเขาตก
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง สามแสน คน
ตาเดือเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยคุณเซนกดดีครับคุณเซน
เออ คุณ
คุณเซนไม่กด
มัวแต่เซ็นน่ะเงินไม่จ่ายสักทีเนี่ยช้า
เอา
เออ
พี่จะโคลนพี่จะกำลังนั่งทะเลาะกันใหม่กันอยู่
เออกะจะเซ็นอย่างเดียวเลย
ไอ้แจ็ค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 แย่งแย่งแย่งเดี๋ยวไม่จะเล่นยังไม่ได้เล่น
เปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนแป๊บ แย่งแย่งเลยแย่งเลยแย่งแย่งอยู่ไหนวะ
แย่งเลยแย่งเลยเจอฮาราบาลู
นักข่าวกูอยู่เออ
พี่คิวจะเป็นพี่คิวจะเป็นตัวอะไรอ่ะ
พี่ขอเป็นนักข่าวก่อนพี่ขอเป็นนักข่าวก่อนเ
พี่คิวจะเป็นนักข่าวปะ
ใช่
ดี๋ยวพี่หานักข่าวไม่เจอ
เอานักข่าว นักข่าวใช่ไหมโอเค
พี่
พี่หา
ได้เลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาก็
นักข่าวไม่เจอ
พี่ฝั่งนู้นเขาก็น่าคุ้นๆนะพี่
เฮ้ยพี่เล็กซื้อเหรอ
พี่ซื้อมาแล้วพี่ซื้อมาแล้ว
เออ
เฮ้ยพี่หานักข่าวไม่เจอ
คนจนๆอย่างเรา
พี่นั่น coordinator พี่
ไม่พี่กดมาก่อนเพราะพี่หานักข่าวไม่เจอแป๊บนึง
อ่ะ
ถามหน้าที่สาม
โอ้โห
หน้าหน้าสุดท้ายพี่หน้า
หน้าที่สี่
หน้าสุดท้าย
สุดท้ายหน้าสุดท้าย
ไม่เห็น
มีไหม
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ่าค่อยสบายใจเลย
พี่เออเป็นฝั่งนู้นเขาฝั่งฝั่งนู้นเขาก็น่าคุ้นๆนะพี่
ไหนอะบ้าคิดมาก
A few minutes later.
พี่รู้เปล่าว่าไอ้แจ็คอะไอ้ garry เราอะ
อืม
เขาโดนเรียกว่าไอ้หัวสาหร่าย
ทำไมอะ
สาหร่าย
เอาหัวเขามันคือสาหร่ายพี่พี่จะเห็น
ไม่เห็นหัวเขียวเลยไม่เห็นหัวเขียวเลย
มันจะมีสาหร่ายบนหัวสี่อันอะพี่เห็น
จริง
ใช่
เปล่า
เหรอ
ใช่สีดำๆอะมีมีมี
เฮ้ย
พี่เฟิร์สเดินมานี่เอา
มี
พี่
เอาสาหร่ายมาดูดิพี่เฟิร์สเร็ว
เออเอาสาหร่ายมาดูเฟิร์สมาดูหน่อยดิเฟิร์สมาดีนี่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 
ดูพี่เฟิร์สพี่ดูพี่เฟิร์ส
ดูหน่อยดูเฟิร์สมันไม่ได้มาคนเดียว
ได้อยู่ เฮ้ยมาครบเลยนะพี่
ไอ้เฟิร์สพาเพื่อนมาด้วย
ๆมาทำไม
ไอ้เฟิร์ส มันพาแม่มาด้วยเหรอเฟิร์สชิบหายแล้ว
มันมายังไง พี่
อ้ากระจกอ้อไม่บอกกูเลยไม่บอกกูเลย
โอ้ย แล้วหนูจะเดินทันยังไงวะ
ไม่บอกกูเลยไม่บอกกูเลย
ตรงไหนอ่ะพี่ของกันหน่อย
แต่ละคนไม่บอกกูเลยกูอยากชอบเลย เนี่ยครับอุ้ย อุ้ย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 เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆโอ้ยคันคันรักแร้แป๊บนึงคันรักแร้
โรงพยาบาล
รอรอบล็อกกระจกพี่นะรอบล็อกกระจกพี่นะ
ได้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 
ได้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 
มันมาแน่มันมาแน่มันมาแน่
เฮ้ยเขาจะกระจกเขาจะกระจกเขาจะกระจก
กระจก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 เอ๊
ดูรถ
ะ เฮ้ยเดินเข้าเดินเข้าดีเดินเข้าดีรออะไร
เออพี่อย่าเดินไปหามันพี่
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่อย่าเดินหากระจกพี่พี่อย่าเดินหามันพี่พี่อย่าเดินหากระจกพี่
เอ๊ะ เอ๊ะ เออไม่มีตังเลยตอนนี้ไม่มีตังเลย ตังอยู่ไหนหมดวะ
ทำไม
ฮะ
เราเป็นคอที่จนมากเลยอ่ะ
ใช่พวกโคตรจนเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะกระจกอีกรอบแล้วระวังนะ ไม่มีตังค์ ขอบคุณครับ
เอ้า
ไม่มีตังค์เลย
กำลังไปครับ
เดี๋ยวกดกลับไปหา เฮ้ยมันตา ผมมาหาแล้ว เดี๋ยวรอทิ้งของไว้ให้ผมด้วยนะ มีใครอยากอยากขี้อะไรทิ้งไว้ให้ผมไหมอะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่มีตังค์เลยพี่
จริงเหรอชิบหายแล้วอย่าใบ
จริง
อย่าใบชิบหายแล้ว กูตายแน่กูตายแน่ ว้าว ฮะ มีคนยิงโดนด้วยเหรอเมื่อกี้ Amazing ว่ะเอาเรื่องโอ้โห เขายิงกันโดนได้เอาเสียงหายเลยเสียงทุกอย่างหายเลยออกมาแล้วเสียงมาเสียงมาเสียงมา เดี๋ยวพี่ขึ้นชั้นสองนะพี่ขึ้นชั้นสองถ้าพี่ไปทันอะนะ
ไปเร็ว วิ่ง
เฮ้ยสวัสดีขอดูสาหร่ายบนหัวคุณหน่อย
ตัวฉันอีกคนนึงวิ่งเร็ว
เอาไว้แล้วพี่น้องล่องหนอยู่พี่พี่มองไม่เห็น
เฮ้ยมันตามันจะตาแดงเหรอเห็นอีฟคนหนึ่งปั่นไฟ
อย่าเพิ่งล่องหน
เห็นอีฟอีกคนหนึ่งปั่นไฟ
ตาแดงเหรอ สวัสดีครับ แอล
ฝั่งนู้นจะตาแดงหรือไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องระวังแล้ว
พี่ก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้คือกันน่ะ ไม่มีตังเลยวิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ยไม่มีตังเลยว่ะ
เออพี่คิวจะเอาตังค์ไหมอ่ะหนูส่งให้
เอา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 รอบล็อกกระจกพี่นะรอบล็อกกระจกพี่นะ
โอเคโอเคโอเค มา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 
มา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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคโอเค
ได้เงินสักทีโอ้ในที่สุดเงินผมก็มา
มาแล้ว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  กำลังไป
Amazing เดี๋ยวพี่เดินวนกลับไปหา เดี๋ยวพี่เดินวนกลับไปหา ไอเด็กมันไปไหนไอเด็กเด็กกลับมาก่อน ไอเด็ก ไอเด็ก
เด็กบอกดีแล้วไม่อยู่แล้วเออ
เฮ้ย เอาไปโดนคนข้างหลังเอา ไอเด็กบอกไก่ปู
เขาจะกระจกเขาจะกระจก
ระวังกระจกพี่
ระวังอยู่ อ้าว อุ้ยอ้าวไม่ถึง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 ไอเด็กไป อะลืมเปลี่ยน
มาแล้วพี่
ไอเด็กไป ไอเด็ก กูไม่ได้เล็งไม้
อ้อ
<laughs> ไอเด็กบอกก็มึงไม่ได้เล็งไม้อ่ะนุช <laughs> เด็กใครเป็นเด็กใครวะเนี่ยเฮ้ยแจ็คถอยไอหัวสาลายมึงถอยบล็อกให้พี่ด้วย
รู้พี่รู้รู้รู้
มาแล้วมาแล้ว
สวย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 ทำดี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 
รู้รู้รู้ รู้ เดี๋ยวอะไรกัน
ทำดีมากทำดีมากทำดีมากพี่ดื่มพี่กงพี่กงอยู่เฉยอยู่เฉยโอ้ยมันมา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 แล้ว มันมาแล้ว ไอหัวสาลายเนี่ยบอกเก็บไว้ไงหัวสาลาย มีน้ำมีน้ำหอมไหมพี่ไหมวางให้พี่หน่อย
ไม่มีไม่มีพี่ขาดพันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
อิงคิดว่าบล็อกบล็อกไหวไหมอ่ะพี่จะปั่นไฟเอาตังค์ก่อนแป๊บนึง
เออ เออไหวไหวพี่มีน้ำหอมอยู่ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย ปั่นให้ขาดเลยชับชับชับปั่นให้ขาดเลยชับชับชับ กูซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้
แล้วดูนะหนูขาดขาดอีกหกร้อยเดี๋ยวซื้อน้ำหอมให้ได้
ได้เลยได้เลยได้เลย สวัสดีครับคุณแจ็คจะไปไหนอะครับ
พี่คิวมีของอะไรหรือเปล่า
มีน้ำหอมติดตัว
โอเคโอเค มันกระจกพี่มันกระจกมันกระจก
ว้าวเกือบเฉียดหอยน้องอีฟไปนิดเดียว มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วพี่
เออเออเออ
เออมาแล้วพี่พี่มาพี่มาผ้ามีผ้ามีผ้ามีเอ้ยใครเปลี่ยนอะไรวะใครเปลี่ยนอะไรวะไม่รู้อ่ะกูไปแล้ว ใครเปลี่ยนอะไรวะใครเปลี่ยนอะไรวะไม่รู้กูไปแล้ว
พี่หนูวิ่งไม่ทัน
ไม่เป็นไรน้องไอ้วิ่งมาแล้วไงโอ
โอ้โอ้ยเกือบ เกือบไปนิดเดียว้โห
โอ้แย่แล้ว
อย่าไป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 
ไฟวิวว้าวไฟวิวกลับไฟวิวกลับ
พี่พี่พี่น้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม
โอ้โหมึงวางตรงนี้มึงไม่ให้เขาใช้เลยล่ะตรงนี้แหละ มึงวางตรงนี้มึงไม่เสิร์ฟเขาเลยล่ะ
ระวังโดนอุ้มนะเฟิร์ส
ลองโดนอู้เฟิร์สโอ้ยไม่สนว่ะไม่สนไม่สนไม่สน
อ้าวไม่อุ้ม ระวังปืนเฟิร์ส
วู้ฮู้
หลบได้
ไก่ปู มาดิ
ดิฉันเห็นเต็มตาค่ะดิฉันเห็นเต็มตา
เห็นอะไรเต็มตาคุณคะ
มีคนยิงว่าวค่ะ
ตีกับล้างแยกเราไปก่อนนะเราไปแล้ว ล้างแยกได้เวลาแปลงร่างไปละ เฮ้ยเขามีบิงแล้วนะเขามีบิงแล้วนะ เดี๋ยวพี่ลงไปครับ สวัสดีครับมีของอะไรให้คนจนๆอย่างผมไหมครับ
เออหนูเข้าเออนี่นี่นี่พี่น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 ี่
ไม่มีเลย
ขอบคุณครับมีโอกาสจะเนรคุณนะเอามาเขี่ยตูดพี่ไปใช้เล่นได้นะอีน้ำหอมสกินอะไรไม่เห็นจะสวยเลยอี
โอ้
ไม่สวยเลย
ผีเสื้อเลยนะพี่
อ้าว
โอ้
อ้าว
โดนหนูพี่
อ้าว ว่ามันโดนเองอะโอ้ยสวัสดีเงาของฉันเธอคือเงาของฉันงั้นเหรอสวยจังเลยเอาไปดีกว่า มันว้าไปไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยฮิวมาฮิวแล้วมาฮิวมาฮิวมา
พี่พี่พี่สวัสดีครับ
เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน ระวังนะมันอยู่ข้างบน
เอ้ยเขาดักเขาดักเขาดัก
เงี้ยว เงี้ยวกระจกเป้ายัง ซื้ออะไรได้อีกวะเนี่ย
พี่เลนเราซื้อปืนอีกกระบอกนึงพี่เรามีปืนตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่ได้ไม่มีตังค์ไงพี่ไม่มีตังค์
เดี๋ยวดูไป
เงามันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไปหาตังค์ให้พี่เล่นบล็อกได้ได้ได้เดี๋ยวไปหาตังค์ให้
อุ้ยอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า เขามีอ้อมเขาด้านซ้าย
เฮ้ยพี่เล่นดูซื้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไรหรอ
เฮ้ยดูซื้อปืนได้แล้วดูซื้อปืนได้แล้วพี่เล่น
เอาเลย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 ปืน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  เฮ้ยตกเขาตกไปเอง ยิงเขาตก
ดูว่าแล้ว
โอเคโอเคอุ้ยมันก็มาแล้วเหมือนกันเนาะ
พี่หนีก่อนพี่หนีก่อน
ก็มาแล้วเหมือนกันเนาะ มึงว่าเขาจะตกอีกเปล่าวะ
ไม่ไม่น่านะพี่
เนี่ย
มึงว่าเขาจะตกอีกเปล่าวะเล่นกันแถวนี้เล่นกันแถวนี้
ดูบล็อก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 เดินไม่ได้
เฮ้ยพี่มีปืนว่ะ พี่มีปืนพี่มีปืน น้องอีฟขอเล่นปืนว่องโอเค ของหมดของหมด เออพี่เห็นของแถวนี้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเออเออ เฮ้ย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 
เฮ้ยเราจะบังกันทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
อ้ออ้าว
อ้าว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะเพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
ทำไมทุกคนทำอย่างนั้นล่ะคะ เขาเดินลงมาชิบหายแล้ว
พี่เลนเหลือปืนอีกกระบอกหนึ่งพี่เลย โอ้โหประตูใหญ่กำลังจะเปิดนี่เราเล่นกันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยโดนพี่โดนว่ะช่วยด้วยอ้าวอะ
อ่ะ
พี่
ว่าไง
<laughs> น้องเพิ่งมานึกได้ว่าแมรี่มันก็เหมือน
ว่า
lady ในเกมอะ <laughs> มันเหมือนเหมือนผีในเกมที่มันเป็น
เอาเหรอ
lady ที่คลานไล่ตามนกหนูอีฟอะ
สงสัยผมต้องหาภาพประกอบแล้วครับผมไม่เคยเล่นอะ
A few minutes later.
พี่เกิดพระแม่พี่เกิดพระแม่
โอเค กำลังวิ่งไฟเกิด
โอ้ย อ้าวเครื่องล็อก
เอาแม่เครื่องล็อก <laughs>
โอเคกูไปก็ได้
ไฟเกิดสร้างบ้านเล็กที่น้องเห็นแหละ
ไก่ปู
อ่าห้าง
แล้วถ้าพี่เปิดกล่องอ่ะจะมีคนแบบ
เลยเขาจะเห็นหนูแทนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อันนี้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูบล็อกให้
รอไว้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  เอ ขอบคุณครับมิวค่ะจะนิรคุณเหมือนเขาตามไปปะเขาตามไปปะ
หนู
ตามหนู
เออนั่น
โอเค
ปั่นแล้วปั่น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 
งั้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
งั้นปั่น
เอ้ยสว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 ยมาแล้วเหรอ
แล้ว
อ้าวเครื่องก็ล็อกนี่หว่า
อ้าวเนี่ยพี่บอกแล้วมันชอบล็อกแต่ฝั่งเราเว้ย
โอ้ยเขาจะตาม
รอเครื่องหายล็อกละกัน
เออ ฝั่งนู้นแม่งไม่คิดจะล็อกหรอกมาล็อกแต่ฝั่งกูเกิดแต่กับกู เอ้าพี่มีติ๊กเกอร์ด้วยเหรอตอนนี้เอ้ย Amazing ว่ะ เพิ่งจำได้ว่าตัวเองใส่ติ๊กเกอร์มาด้วย เฮ้ยพี่ได้น้ำหอม
เหมือนเขาจะไปแล้วนะพี่เหมือนเขาจะไปแล้วนะอุ้ยอุ้ยราชาเขาอยู่นี่
เอาอะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่เอาของมาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเออคนอื่นเขาจะมองไม่เห็นอ่าพี่ช่วยปั่นพี่ช่วยปั่น
เขาไปแล้วนะพี่เขาไปแล้วนะ
เออ
มามามา
พี่ขอปั่นเอาตังค์สักนิดนึงเหรอพี่มีน้ำหอมตอนนี้
เขาไปจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาเหมือนยังวนอยู่ในวงบานอยู่เลยอะ
ได้เลย
อุ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเขาหลุดออกมาจากบ่วงนิวรณ์แล้วพี่เห็นเขาแล้ว ก่อนหน้าที่เธอติดอยู่ในบ่วง ติดอยู่ในบ่วง มา มาดิไอเด็กเออทำดีมากไอเด็กปั่นต่อเลยครับปั่นต่อไหวอยู่ไหวอยู่ตอนนี้ราชาคุณไหวอยู่
อ๋อ หนูส่งตังค์ให้แล้วพี่
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่กว่าจะได้ละคุณอ่ะ ขอบคุณมากเลยครับ ถ้าเห็นอุ้ยถ้าเห็นไม้เขี่ยตูดไม้แถวนี้ของพี่เองนะ แอวว้าววัตถุวัตห้า อุ้ยเขาเลือกที่จะข้ามเลย
ไม่กดผิด
อะไรนะวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ไม่ใช่กดผิดอีก
อ๋ออ๋อกดผิดกดผิดทำไมกูกูได้ยินเป็นวันเพ็ญมา เฮ้ยสุดยอดเลยครับคาโกยีมีบิงปะเนี่ยมีบิงปะเนี่ยตาแดงนะเฟิร์ส
เออตาแดงนะ
นี่ไงกับบล็อกดูตาแดง
ไอ เอาเรื่องว่ะตาแดงๆ เขาน่าจะตัวทองกว่าดิเพราะว่าเรามีแบบปืนสองกระบอกเลยนะเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องกลัวบิงหรอกใช่ไหม
ไม่
แงว
มั้งนะน่าจะใช่ใช่แหละ
มั้ง เออ แล้วเขาไม่มีปิดหน้าต่างด้วยแหละเล่นโหมดนี้เขาไม่ปิดหน้าต่างกันเหรอครับ ทำไมอะครับผมเจอแต่ hunter ไม่ปิดหน้าต่างอะครับ
แล้ว มัน เลยอะ
เขาไม่รู้หรอว่ามันส่งผลต่อเกมขนาดไหนอะครับ
เราก็วนอย่างนี้แหละพี่ <chuckles> แล้วก็วนกันอย่างนี้แหละ <chuckles>
เออเราก็อยู่กันอย่างนี้แหละเราไม่ต้องไปไหนหรอก
อุ้ยอีฟจ๋าวันนี้เรามาเดินเล่นกันที่เขาวงกตอะไรเนี่ย
เออนั่นน่ะสิคะว้ายเขาอยู่ข้างหลังค่ะระวังนะคะ
โอ้ยตายแล้วโอ้ขอยลองยิงปืนสักป้าบ
อุ้ยหนึ่งป้าบเขาไม่กดตัวทอเหรอคะเขากดแล้วค่ะ
ไม่กด อีฟ <laughs>
เขากดแล้วค่ะ
อี
อิฟทำอะไรผิดคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะอิฟถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเดินเหมือนบอทเลยตอนเนี้ย
แมรี่ยิงปืนแล้วเจอคนใจร้ายเกียบอี <laughs>
จริงเหรอคะเอาดอกไม้กระแทกหน้าเขาเลยค่ะอีฟว่า
พี่เล่นดูที่ตูดกับที่มือหรือ
เอาอะไรมาโอ้โห โอ้โห มึงให้เขาเดินบ้างเถอะให้พี่ได้เดินเถอะ ให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะ
สักทีก่อนละกัน
เออขอสักที เฮ้ยเดี๋ยวพี่ซื้อให้ไหมเดี๋ยวพี่ได้ตังค์เดี๋ยวพี่ซื้อปืนให้ เฮ้ยเขามาทางนี้เขามาทางนี้เฮ้ยยิงโชว์พี่อีกหนึ่งนี้ยิงโชว์พี่อีกหนึ่งนี้
โอ้ ให้ยิงเลยพี่
เออสวยนั่นแหละนั่นแหละเออเดี๋ยวพี่ซื้อคืนให้เดี๋ยวพี่ซื้อคืนให้
พี่เลนพี่เลนหนูส่งตังค์ให้พี่เลนหนูส่งตังค์ให้พี่หนูมีสองพันเอาไปเลย
ได้ เอา
เอาไปเอาไปเอาไป
หนูส่งตังค์ให้พี่ เอาพี่ซื้อได้แล้วเหรอพี่ซื้อยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาวะเอ้ย
เออพี่ซื้อไปแล้วนี่ว่าพี่ซื้อไปแล้วนี่ว่า
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ พี่ขาดตังค์อีกนิดหน่อยพี่ซื้อให้เดี๋ยวพี่ซื้อให้พี่ขาดตังค์นิดเดียว
เอาไอ้หนูส่งตังค์ให้พี่หนูส่งตังค์ให้
เออ
ได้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  ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อก
อีฟระวัง
อ้าว
อ้าว จบแล้ว
เฮ้ยพี่ทิ้งปืนมาให้พี่ทิ้งปืนมาให้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่กำลังไปพี่กำลังไป
เฮ้ยอิงไปเก็บเลยอิงไปเก็บเลย
ได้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 
มีปืนปืนตรงนี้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 
โอเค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 เดี๋ยวชุบพี่เล่นกันเดี๋ยวชุบพี่เล่น
โอเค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 
ตรงช่องไม้ตรงช่องไม้
กัน
เอาเขาไปไหนแล้ววะ
อะปืนตรงช่องไม้
เอาเขาอยู่นี่ว้าย
นี่เดี๋ยว
ชอยิงชอพี่หน่อยน้อง
พี่เลนพี่เลนเอาพี่เลนเอา
เอ อสวย กูว่าเละ กูว่าเละ อีทากวาบอกทำไมกูไม่เอาปิดหน้าต่างมานะ ทำไมกันนะ ต้องมีอะไรอะ
เอ้า
เอ้าไอ้นั่นไปเงียบเลย
โอ้
อะไรอะ
ยพี่เฟิร์สเฉยๆพี่
อะไรขึ้นนะพี่
โอ้
เฟิร์สพูดมาบอกเลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลย
ใช่เลย
นี่อยู่ที่ปืนนั่งขนามข้างนักข่าว
เกินอะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ